There was a farmer had a dog and Bingo was his name. Oh.
ซอโซ่เส้นใหญ่ ใช้ล่ามใช้ลาก ของหนักยกยาก โซ่ช่วยได้ดี สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแจ็คอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเด็กๆ ครูแจ็คจะพาเด็กๆไป เรียนรู้ในแบบฝึกเล่มนี้เลยนะคะ เป็นเล่มสีชมพูนะคะเด็กๆ คุณครูนะคะมีใบงานในแบบฝึกทักษะนะคะ มาฝากให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ อยู่4หน้านะคะ เด็กๆคะหน้าแรกเราไปดูกันเลยนะคะ หน้านี้ค่ะ หน้าแรกนะคะจะเป็นการระบายสีนะคะ ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ที่เขากำหนดให้นะคะ ระบายสีตามสีนะคะที่กำหนดให้ อย่างเช่นมีสีแดงใช่ไหมคะ สีน้ำเงินและสีเหลืองนะคะ เด็กๆระบายให้ตรงกับรูปภาพนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ไม่ยากนะคะเด็กๆ ต่อไปใบงานหน้าที่2หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่2ให้เด็กๆฝึกเขียนตัวพยัญชนะ ไทยนะคะ ซอโซ่นะคะ ซอโซ่เขียนยังไงนะคะ ที่เขียนให้ถูกวิธีนะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอการเขียนซอโซ่ที่ถูกวิธีมาให้เด็กๆดูกันนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ
ซอโซ่ เขียนหัวกลมหยักขึ้นลง แล้วลากลงมา ลากขึ้นไปแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไป
ค่ะ เด็กๆคะ เราได้ดูการเขียนซอโซ่ที่ถูกวิธีไปแล้วนะคะ เด็กๆทันไหมคะลูก ถ้าเด็กๆไม่ทัน เดี๋ยวเราไปชมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เราไปกันเลย
ซอโซ่ เขียนหัวกลมหยักขึ้นลง แล้วลากลงมา ลากขึ้นไปแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไป
ค่ะเด็กๆคะเราได้ดูไปแล้วนะคะ2รอบนะคะเด็กๆลากให้ถูกนะคะ เด็กๆคะในใบงานของเราซอโซ่นะคะคุณครูเขียนมาให้เด็กๆครึ่งตัวนะคะฉะนั้นเด็กๆต้องลากให้มันเสร็จสมบูรณ์นะคะตามคลิปวิดีโอเลยนะคะเด็กๆเด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆทำได้นะคะ ต่อไปหน้าที่3หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่3นะคะให้เด็กๆเขียนตัวอักษรนะคะภาษาอังกฤษนะคะตัว K นะคะ เด็กๆคะการเขียนตัวอักษรตัว K ที่ถูกวิธีเขียนยังไงนะคะคุณครูมีคลิปวิดีโอมาฝากเด็กๆเราไปดูกันเลยนะคะ
K ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาหนึ่งเส้น ลากเส้นเฉียงลงทางขวาอีกหนึ่งเส้น
ค่ะเด็กๆคะเราได้ดูคลิปวิดีโอการเขียนตัว K ที่ถูกวิธีไปแล้วเด็กๆเขียนได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆเขียนยังไม่ได้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆไปดูอีกหนึ่งรอบเราไปกันเลยนะคะ
K ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาหนึ่งเส้น ลากเส้นเฉียงลงทางขวาอีกหนึ่งเส้น
เด็กๆคะเราได้ดูไปแล้วนะคะ2รอบเด็กๆพอที่จะเขียนได้ไหมคะ เด็กๆคะในใบงานของเราตัว K นะคะคุณครูเขียนมาให้เด็กๆครึ่งตัวนะคะฉะนั้นเด็กๆก็ลากให้มันเสร็จสมบูรณ์นะคะ ตามตัวอย่างนะคะจากที่เราดูคลิปวิดีโอมานะคะเมื่อกี้ ต่อไป เด็กๆไปดูหน้าที่4กันเลยค่ะ หน้าที่4นะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขไทยนะคะเลขไทยตัวเลข1นะคะ เด็กๆการเขียนเลขไทยนะคะเลข1ไทยเขียนยังไงที่จะถูกวิธี เราไปดูคลิปวิดีโอการเขียนเลข1ไทยที่ถูกวิธีกันเลยค่ะ
เลขหนึ่งหอยทาก
ค่ะเด็กๆคะการเขียนเลข1ไทยที่ถูกวิธีเด็กๆดูทันไหมคะลูก ถ้าเด็กๆยังดูไม่ทันคุณครูจะให้เด็กๆดูอีกหนึ่งรอบนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ
เลขหนึ่งหอยทาก
ค่ะเด็กๆคะ เราได้ดู วิธีการเขียนเลขหนึ่งไทยไปแล้วนะคะเด็กๆในใบงานของเรานะคะคุณครูเขียนมาให้ครึ่งตัวเหมือนกันนะคะ แต่เด็กๆต้องไปเขียนให้มันเสร็จสมบูรณ์เหมือนตัวอย่างที่เราดูในคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะคะ เด็กๆทำได้นะคะลูก ยากไหมคะเด็กๆไม่ยากนะคะ ค่ะคุณครูก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะดู น้องทำการบ้านนะคะช่วยสอนเพิ่มเติมให้น้องด้วยนะคะ คลิปนี้คุณครูก็ฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเอง สำหรับคลิปนี้ครูแจ็คฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
There was a farmer had a dog.